หนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนบาทนะ เจอกันพัทลุงครับบาย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Vintage Southern Thailand Ep สอง นะครับ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรตามไปดูครับไป ตอนนี้เราอยู่หน้างานนะครับงาน Vintage Southern Thailand ครั้งที่สองนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยเลยที่จังหวัดพัทลุงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในงานนะครับไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ขายนะครับในงานกันนะครับตามไปครับ มาครับร้านแรกที่เราจะสัมภาษณ์นะครับเป็นร้านหาดใหญ่วินเทจนะครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าของร้านกันเลย
ผมต้องถามให้เรา
ไปดูครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโดนครับผม
อ่าชื่อร้าน
ร้านหาดใหญ่วินเทจหาดใหญ่วินเทจครับผม
อ่า ครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับขายดีไหม
อ่าก็ตั้งแต่เปิดร้านมาคน ไม่หยุดที
อ๋อ
ครับขอบคุณทุกการตอบรับเลย
ครับ
ลองดูก่อนลองชมดูก่อน
เดี๋ยวขอดู
ฝั่งนี้ก็เป็นวง
มีมีตัวไหนราคาแรงๆบ้างครับ
หน้าแรงสุดก็น่าจะเป็นบาร์เทอร์ครับบาร์เทอร์
ตัวนี้เลยใช่ไหมพี่
กับลองบาร์เทอร์ครับผม
อ่าราคา
เป็นลายสีสามกะโหลก
ครับราคามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณถ้าหน้าเดียวประมาณสี่หมื่น
อ๋อ
หน้าเดียวสามหมื่นห้าสี่หมื่นแต่ที่มีหลังก็บวกไปอีกแล้วแต่พ่อค้า
ครับ อ๋อแล้วส่วนมากร้านบังขายเกี่ยวกับ
ส่วนใหญ่จะเน้นปีลึก
สายอะไร ปีลึกนะ
หลักเลยก็ปีลึกฮาเล่สามดีอะไรแบบนี้
ครับปีลึกราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับตลาดนิยมก็คนนิยมน้อยหน่อย
อ๋อ
แต่บางกลุ่มเฉพาะกลุ่มไม่เหมือนสามดีครับ
ครับ แล้วบังขายอยู่ที่ไหนประจำ
ปกติขายในเฟซออนไลน์อย่างเดียวเลยช่องทางออนไลน์อย่างเดียวเลยครับ
ในเฟซ อ่าชื่อเฟซอะไรบัง
ชื่อเฟซหาดใหญ่วินเทจครับ
โอ
ก็ประมูลในเพจขุมทรัพย์วินเทจ
อ๋ออย่าลืมไปติดตามนะครับโอเคครับบัง
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
บิ๊กเอ็มสามดีครับ
ครับอ่าวันนี้งานเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ งานออกมาดีนะครับปีนี้กระทัดรัดหน่อยมัน ไม่เหมือนปีที่แล้วนะมันกว้างๆมันดูห่างเหินไปหน่อยนะปีนี้กระทัดรัดแล้วก็ดูเป็นอุ่นหน่อยนะครับ คนถือว่าเยอะอยู่
ครับแล้ววันนี้พี่เอ็มพาเสื้อ อะไรมาบ้างพี่
ก็มีแต่สามดีครับ
สามดีมีตัวแรงๆไหมพี่
วันนี้ ตัวแรงๆมีแต่เสื้อเก็บน้อง
อ๋อ ไม่ได้เอามาขายนะ แล้วพรุ่งนี้พี่เอ็มมาอีกไหม
มามาครับมาทั้งสองวันเลยพัทลุงต้องมาครับ
ครับแล้วผมเห็นพี่เอ็มพามอไซค์สุดที่รักมาด้วยหนึ่งคันใช่ไหม
พาพามาครับพามาครับ
อันนี้รุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไร
เค อาร์ ครับ เค อาร์ ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ทำมาเยอะไหม
ดอกเบี้ยเจ็ดหมื่น
<laughs> แล้วของจริงอ่ะพี่
ก็คูณสิบครับ
<laughs> โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ เราอยู่กับ ดาราภาคใต้นะครับที่ชื่อว่าเซมี่นะครับ วันนี้บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างครับ
นี่ในงานครึกครื้นคนกำลังทยอยเข้ามา
อ่า
โอ้ศิลปินได้ดูกันอย่างจุใจแน่นอน
ครับแล้วคืนนี้มีวงอะไรบ้าง
มีวงกลมวงอ่าหลายๆวงจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้นะ
มีวงไอ พัทลุง
ครับ
แล้วก็แอลกอฮอล์
ครับ
ไอกางเกงแอลกอฮอล์ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เออจำไม่ได้มึนตึ๊บ
แล้ววันนี้มากับใครครับ
มากับนกเพลง
เพลงไหนเพลงไหน
นกเพลงไอวิทไอวิทา
อ่า
แล้วก็เอโพดำ
เอโพดำด้วยนะ
ครับผม
จัดเต็มไหมครับคืนนี้
จัดเต็มจัดเต็ม
จัดเต็มแน่นอนนะครับความสนุกรออยู่นะครับกับพี่แซมมี่สีวิแหวง
ครับ ครับผม
<laughs> โอเคมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมบังลีวินเทจรักอันตราย
อ่า วันนี้มีเสื้ออะไรมาขายบ้าง
ก็มีจะเป็นพวก สามดีบ้างแล้วก็ แนววงเก้าศูนย์
อ่า
ผ้าบางก็มี
ครับแล้วมีตัวไหนที่ราคาแรงสุดในร้านมีไหม
ตัว จะเป็นอ่านี่เลย
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะลาย
ตอนนี้รีเบลคันทรีสิบหกคน
ครับแล้วก็มีหลัง
อ่าหลังนก ตอนนี้พิเศษเลยนะหลังนก
หลัง
ความสามชั้นนกเหลืองด้วย
ครับ
ตอนนี้เปิดอยู่ หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทนะถ้าใครสนใจนะครับ จัดไปได้นะ แล้วอ่ากับบรรยากาศคืนนี้คิดว่าเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศคืนนี้เอาตรงๆนะ
ครับ
ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่
ได้อยู่นะได้เจอพี่ๆน้องๆในวงการด้วย
อ่าใช่ใช่
ครับอบอุ่นอ่าติดตามเบลีบังลีได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่า TikTok TikTok ก็มีอ่า
อ่าชื่อ
รักอันตรายพิมพ์เลยรักแล้วก็เว้นวรรคอันตรายแล้วก็เฟซก็เหมือนกัน
ครับ
รักอันตราย
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูการเปิดกระสอบในงานนะครับว่าบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนตามไปดูครับ อันนี้เป็นพวก กระสอบกางเกงทหารนะครับ แล้วก็จะมีแจ็คเก็ตด้วยนะ นะครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ งานหมดแล้วนะเพราะงานจัด สิบเก้า ยี่สิบ สิงหานะครับ นี้มาอยู่กับพี่ๆวินเทจเมืองตรังอีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีน้อง
ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อพี่อู๊ดพี่อู๊ด
พี่วุฒิชื่อในวงการ
อ๋อโอโอการเหรออุทัยอุทัย
อุทัยนะ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศคืนนี้
ก็โอเคอยู่
โอเคนะ
มีสภาพอ่าโอ
ครับ แล้วพี่โตล่ะครับ
ครับ วันนี้ก็ดีใจมากครับแต่ว่า งานออกมาสมบูรณ์แบบหมดทุกอย่างโอเคนะ
ครับ ขอบคุณไหมพี่ได้เจอพี่ๆน้องๆในโอกาส
ครับ มัน ครับผม
ขอบคุณนะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับที่ได้เจอน้องๆพี่ๆในวงการนะโอเคโอัเคโอเคโอเค
ครับ คร บ โอเคครับขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจออ่า TikToker อีกหนึ่งคนของภาคใต้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่า ผมหลวงเอกขวางหวันครับ
หลวงเอกของขวัญนี่คือเป็นชื่อใน
หลวงเอก เลขได้ได้นะ
เลขไหนเลขไหน
เลขได้ว่าใช่ไหม
คือหลวงเอกของขวัญนี่เป็นชื่อใน TikTok ใช่ไหม
เจอ TikTok ครับผม
อ่าเด็กก็รู้จัก
ครับผม
วันนี้มา เที่ยวงานหรือว่ามาเปิดร้านกันไหม
อ่าจริงๆแล้วร้านไม่ได้เปิดนะครับนะ
ครับ
ก็มาปบปะเปิดฟุ้งนะครับในอ่าวงการวินเทจ
ครับ
นะครับ
แล้วปีคิดบันพื้นในบรรยากาศงานในคืนนี้
ก็ได้ว่า มีความสุขเหมือนเหล็กปีแล้วนะครับ
อบอุ่นอบอุ่นกันอ่า
อบอุ่นนะครับนะมันมันกับคนโน้นคนนี้
ครับ
เปิดเปิดในวงการก็ยังน้อยๆอ่า หัวใจมันจุ่มช้ำจุ่มจืน
ครับคือรักในแนวเดียวกันพี่ใช่ไหมที่มาในงานคืนนี้
ใช่ครับผม นั่นเลย
ครับและต้องติดตาม ผลงานกล้อง ปีหลวงเอกต่างไหนได้มั้ง
อ่าก็ตั้ง TikTok นะครับคือเน้นเน้นทาง TikTok
ครับ
อ่าก็เป็นอ่า เจอว่าเรื่องเอกกว้างวันนะครับนะ
ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
เจอเจอว่าเรื่องเอกกว้างวันครับ
อ่าหลวงเอก ทำไมได้มั้งใน TikTok
ตอนนี้ก็
นอกจากลงคลิป
ตอนนี้การรุ่นมาก็จะเน้นคำคมเกี่ยวกับอ่า แนวให้กำลังใจ
ครับ
สำหรับ
แล้วก็
คนที่อ่าต่อสู้ชีวิตแล้วก็
ครับ
อ่าทุกคนมีความ บกพร่องมีความผิดหวัง
ครับ
มีความอ่าผิดมีความทุกข์แต่ว่าก็เน้นเน้นว่าให้เป็นกำลังใจให้ต่อสู้ต่อไป อาจจะมีอ่า สนุกมั่ง
ครับ
อ่าตลกไปมั่งแต่ว่าเน้นด้วย แต่ละไอ้เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเขาไปพิจารณาแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันตามที่ อ่าเหมาะสมกันแล้วกันนะครับนะ
แล้วก็ลวกอีกป้อเม้นลวกอีกไล่ช็อตอยู่กันค่ายได้มั้งใน TikTok
ตอนนี้อ๋อตอนนี้ก็มีต้นหมากก็เน้นเป็นลูกผ้าบางนะครับนะ
ครับ ครับ
เน้นเป็นลูกผ้าเป็นลูกผ้าเป็นลูกผ้าบางก็มีลูกผ้าด้านดีมั่ง ปลาผลปลาปลายแต่ว่าไม่ไม่เน้นราคา รุนแรงไล่ๆ จงดำมึนก็ไม่มี
ครับ
เน้นเป็นราคาอ่าจับตรงลายลักปั้นเอาไว้ได้เล่น
ครับ
ได้ประมาณนั้นนะครับ
ครับใครสนใจลูกผ้าผ้าบางเดียววินเทจนะครับ ติดตามได้ที่หลวงเอกกว้างวันนะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณ ขอบคุณน้องเปามาครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เรามาอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับ แนะนำตัวหน่อยพี่
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อเฟซก็จันทรัตน์อ่า วี ที จี ครับ
วันนี้บรรยากาศคืนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
คนน้อยครับ ก็สนุกสนุกดีครับ
ครับอบอุ่นไหมพี่
ก็อบอุ่นครับ
ครับ วันนี้มีอะไรมาขายบ้าง
อ่าก็เป็นพวกสาย สาม ดี ครับสาย สาม ดีแล้วก็กับป้าบาง
ครับ ผ้าบางนะ แล้ว
พวกกางเกงยีนอ่ามีบิ๊กอีหลายๆตัว
ครับ แล้วในร้านวันนี้มีทีเด็ดตัวไหนบ้างพี่
ทีเด็ดก็มีส่วนมากจะอยู่ที่ในอุ่นครับ
อ๋อเป็นลายอะไร
ก็เป็นพวกตระกูลหมูหมูแตกหมูชี้หน้าหมูแตกก้าม
ครับ แล้วหมูตะเกียบแตก ราคาที่จะขายขายประมาณเท่าไหร่พี่
ตัวนั้นไม่มีเลยครับ ตอนนี้ที่ราคาตั้งไว้ก็หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันครับ
ครับใครสนใจทักหาพี่เชียนได้นะครับชื่อเฟซว่า
จันทรัตน์ วี ที จี ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ อันวาวันนี้ฮะชื่อเฟซก็วิลเลียมเม็กซิกันครับ
ครับวันนี้เอาเสื้อผ้าอะไรมาขายบ้างครับ
ผ้าบางสามดีเยอะแยะเลยครับ
ผ้าบางสามดี แล้ว มีตัวไหนที่แรงบ้างในร้าน
มีหลายตัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
พาผม พาผมเข้าไปดูหน่อยครับ
ตามผ้าบางก็ไอตัวนี้เลยฮะ
ตัวนี้ใช่ไหมรีวายอ่ะ
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้เลยผ้าบาง
ตัวนี้ เป็นปีไหนครับ
มีหกศูนย์เจ็ดศูนย์อะ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับ
ตัวนี้สภาพ
สภาพเทียบมาไม่มีตำหนิ
สภาพดี ตัวนี้เป็นงานรีวายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เสนอขายอยู่เท่าไหร่พี่
เออสี่หมื่นเก้าฮะ
สี่หมื่นเก้า
ครับ
แล้วมีตัวไหนอีกบ้างนอกจากตัวนี้
ฮาร์เลย์ดีกว่า
ฮาเล่
ฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์กับตัวนี้
อืมตัวนี้ชื่อลายว่า
ชายหญิง
ชายหญิง
สามหมื่นสามหมื่นเจ็ด
ตัวนี้ขายอยู่สามหมื่นแปดนะครับ
ได้สามหมื่นแปดสามหมื่นเจ็ด
โอเค แล้วบรรยากาศคืนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับอบอุ่นดีฮะ
อบอุ่นนะ
ได้เจอพี่เปาได้เจออะไรครับหลายๆคนเลยฮะ
ครับ ติดตามน้องวาได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
Facebook ครับแล้วก็ TikTok อะ
ชื่อว่า
TikTok ที่ว่าเวลเลนเม็กซิกันนะแล้วก็ Facebook ก็เวลเลนเม็กซิกันเทปูนครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่เปาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับ ผู้จัดงานนะครับหรือว่าเจดาพี่ดาของเรานี่เองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การจัดงานครั้งนี้พี่ดาคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับใน งานครั้งนี้
อ่าก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่ามีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือเรื่องไฟนะคะ
ครับ ครับ
พอดีด้วยว่าอ่าไฟเยอะร้านค้าเยอะมากพี่ดาคำนวณพลาดไปนิดนึง
ครับ
กับสายไฟที่อ่อนนะคะ แต่ว่าก็ราบรื่นไปด้วยดีได้มีการเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าก็จ้างช่วงจังหวะนั้นอ่าพี่ดาคิดว่ามันไม่น่าจะมีให้เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่ดาเสียใจมากค่ะ
ครับแล้วบรรยากาศคืนนี้ถือว่า
ประสบความสำเร็จค่ะถือว่าลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็มีสหายวินเทจมาเยอะมากถือว่าเยอะกว่าปีก่อนนะคะ
ครับ
ด้วยเนื่องจากเห็นหลายคนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอไม่เห็นหน้าก็มีผ่านเข้ามามีมาได้เห็นแก้โปรไฟล์หรือว่าอ่าอยู่ใน Facebook หรือว่าก็ไลฟ์สดอยู่พี่ดาก็ได้เจอหลาย ๆ คนด้วยภูมิใจมากค่ะ
ครับ
ภูมิใจค่ะ
คือปลื้มปิติ
อ่าปลื้มปิติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่มีหน้าที่แล้วก็ได้ทำตรงนี้ค่ะนะคะ
ครับ แล้ว อี พี สามจะเกิดขึ้นอีกไหม
เกิดแน่นอนค่ะนะคะพี่ดามั่นใจพี่ดาจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีฝ่านี้แน่นอนขอสัญญาด้วยใจค่ะนะคะ อาจจะมีการบกพร่องบ้างในปีนี้ขอโทษและขออภัยทุกอย่างเป็นบทเรียนและก็จะได้แก้ไขนะคะ อ่า
ครับแล้วติดตามพี่ดาได้ช่องทางไหนบ้างครับ
นะคะ Facebook ของพี่ดาค่ะนะคะพี่ดาไลฟ์สดอยู่นะคะอ่า Facebook ปรีดาคงดำน้องดาปานิชนะคะก็นะคะจะไลฟ์สดอยู่ก็เกือบจะทุกค่ำคืนนะคะแต่ว่าอาจจะมีการพักผ่อนบ้างอาจจะรอป้าเข้าบ้างทั้งหมดไปชุดก็จะขึ้นชุดใหม่อะไรประมาณนั้นค่ะ
ครับแล้วพี่ดาจะขายเสื้อผ้าแนวอะไรบ้างพี่
ค่ะ เสื้อผ้าที่พี่ดาขายอยู่เหรอคะเอาก็เป็นแนวเสื้อผ้าวินเทจค่ะ
ครับ วินเทจ
นะคะมีตั้งแต่เจ็ดสิบนะคะและแปดสิบแล้วก็เก้าสิบค่ะนะคะ
อืมแล้วสามดีพี่ดายังขาย
สามดียังขายเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเวลามาจะมาเป็นชุดนะคะ
ครับ
อ่าบางทีพี่ดาก็ต้องแยกบางทีอาจจะมีน้องก็ขอมาขอแบ่งไปขายบ้างอะไรบ้างพี่ดาก็ได้แบ่งออกไปค่ะ
ครับใครสนใจเสื้อผ้าวินเทจนะครับติดตามพี่ดาได้นะครับ
ยังขายเหมือนเดิม ค่ะ ค่ะ
โอเคครับพี่ดา
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศหน้าเวทีนะครับคืนนี้มีทั้งวงพัทลุงนะครับไก่กะละมังบรรยากาศหน้าเวทีจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดให้ดูนะครับ